ช่วงเนี้ย ผมเชื่อว่าคนวันอังคารที่มีเซนส์จัดๆเนี่ยนะจะฝันแปลกๆมาก ฝันแบบแปลกอ่ะ หนึ่งฝันไปสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนฝันถึงสิ่งที่มันพิสดาร นะครับพิสดารแล้วก็แบบ รู้สึกไม่ค่อยดี นะครับแล้วฝันแบบติดๆกันน่ะบางทีมีบางทีฝันอะไรเนี่ยเคยมีมาเล่าในไลฟ์แบบฝันติดๆกันเลย แล้วมันไม่สบายใจ ผมจะบอกว่าคนวันอังคารมันจะมีเป็นคนที่ค่อนข้างมีเซนส์รุนแรงนะครับมีลางสังหรณ์รุนแรงชัดเจน ดังนั้นเมื่อไรก็ตามที่ฝันแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่า เซนส์ของคุณเนี่ยทำงานอยู่ นะครับตัวเซนส์เนี่ย มันเป็นระบบของการเพื่อมีมาเพื่อปกป้องและคุ้มครองตัวเรานะ นะครับว่าใครที่มีเข้มข้นเนี่ยเขาจะรู้ล่วงหน้า ระยะสั้นๆแล้วมาปรากฏในความฝันได้นะครับผมจะบอกว่าคนในวันอังคารในช่วงนี้นะครับให้ระวังเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุ นะครับเกณฑ์อุบัติเหตุเกณฑ์ของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การโดนคดโกง นะครับโดนหักหลังสมมติธุรกิจใช่ไหมเรื่องเงินเรื่องทองเงินหายของหายของเสียของพัง นะครับทั้งหมดเลยโดยเฉพาะเรื่องของอุบัติเหตุของการเดินทางมรณะคือการเดินทางใกล้ๆนะครับ มันจะมีอุบัติเหตุมามีอุปสรรคเข้ามานะครับแต่ที่ทั้งนั้นเนี่ยถ้าพื้นฐานจิตใจของคุณเป็นคนที่จิตใจดีทำบุญไหว้พระสวดมนต์วิบากต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับจะเบาบางลงนะครับโดนมีแหละอย่างเช่นแทนที่จะรถชน กลายเป็นแค่ ยางแตก ยางรั่ว หรือว่าสมมติจะออกจากบ้านเนี่ยยางแม่งรั่วก่อนเลยเว้ยเพื่อไม่ให้เราออกจากบ้านเนี่ย นะครับให้ระวังเกณฑ์นี้ให้ดีนะครับ ไพ่ตัวนี้ขึ้นมาเป็นโอ้โหเดี๋ยวคุณดู3ใบนี่ดิ ดู3ใบได้ดิ นะครับนั่นคือมัน confirm มากว่าช่วงนี้คุณวนเวียนเกี่ยวเรื่องของจิตวิญญาณและถามเรื่องโชคลาภพวกนี้ แน่นอนตัวเลขจะมาจากการเอาความฝันมาตี นะครับ ไม่ต้องถามใครตีเอง นะครับเพราะมันเกี่ยวกับตัวคุณ นะครับฝันอะไรแปลกๆเนี่ยเรื่องสัตว์เรื่องคนอะไรแปลกๆตีเองนะครับและหรืองานอัปมงคลทั้งหลายอย่างเช่นงานศพ ตัวเลขของอายุคนตายตัวเลขโลงเลขห้องพยาบาลต่างๆเนี่ยงานอัปมงคลคืองานศพนะ ครับก็เอามาใช้ได้ นะครับและหรือ เจ้าที่มาละ นะครับไม่รู้อ่ะ ธูปอะไรลองไปจุดหน้าเจ้าที่ดูไหมหรือจุดหน้าหิ้งพระ นะครับตัวนั้นก็จะมา นะถึงเวลาที่เพิ่งมาให้โชคให้ลาภกับเรานะครับแต่ระวังเรื่องของทุกขลาภ นะครับ ไม่รู้อ่ะถูกปุ๊บแล้วต้องเสียปั๊บ บางอย่าง